มึงดิ้นเหรอมึงดิ้นเหรอ
เฮ้ยยังยัง โอ้ย
มึงดิ้นเหรอ
ยังนะยังนะ
ยังยังยัง
โดนเบาไป นับไหมกรรมการ เอาไง
นับนับนับ
หนึ่งศูนย์ อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยยังยังโดนโดน ว้าว ว้าวดีไปก่อนได้ไหม
โอ้ยช่วยดูหน่อยพี่พี่บอลขึ้นไปยืนข้างบนดิพี่ขึ้นไปยืนข้างบน
ข้างหลัง
ขึ้นไปยืนข้างบนแล้ว
กลัว มาต่อเนื่อง
ตะกี้หมัดชุดนะครับ ชุดสูตรด้วย
หายเลย
อ้าวยอมแพ้ปะเนี่ยฝ่ายน้ำเงิน ห้ามยอมแพ้อ้าวโอเคสู้ต่อจัดไปสู้ต่อใช่ไหม
มามามา เอาดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มามา
มา
นับใหม่เลยไหม
ไม่ไม่นับใหม่เหมือนเดิมหนึ่งศูนย์อยู่นะ
นับใหม่ ไม่ตะเกียบไม่นับไงหนึ่งศูนย์นี่
เอาเลย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ยังไม่หายเลย
เหนื่อยแล้วเว้ยนัดเขาก่อน
เอาแล้วนัดอย่าถอยมันเหนื่อยแล้วถอยนี่นะ
เดินนี่ เฮ้ย ตบหัวเบา
ยัง ยัง โอ้โดนสองศูนย์ โอ้โดน
ๆสามศูนย์
สามศูนย์
เหนื่อยเหนื่อยเจอหมัด
เหนื่อยชีวิตอ่ะ เหนื่อยมาก ชอบอย่างนี้มากเลยอ่ะ
สนุกไหม
ชอบไอ้นัทตอนมันล้วงมากเลย
อันนี้ stop ยัง
ไอ้เชี่ยต้อง